เราอยู่ที่งาน ไทยฮอนด้า Mid Year Meeting Press Conference 2025 ครับผม เราไปดูว่า Honda นั้นเปิดตัวรถใหม่อะไรบ้างฮะและมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ ไปชมกันเลยครับผม ไปเลยฮะ เอาละฮะทุกคนฮะเรามาดูกันว่า AllNewWave125 ใหม่มีสีอะไรบ้าง และก็มีจุดเปลี่ยนตรงไหนบ้างครับผมอย่างแรกเลยนะ การเปลี่ยนมาใช้ระบบ Combined Brake System ครับก็คือเป็นการเฉลี่ยแรงเบรกหน้าหลัง เมื่อเราเหยียบเบรกหลังครับจะมีการกระจายแรงเบรกไปดึงปั๊มเบรกหน้าให้ทำงานด้วย ซึ่งก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานของ user นั่นเองครับผมระบบนี้นะถ้าเราทำความคุ้นเคยในการใช้งานฝึกฝนการขับขี่แบบนี้แล้วเราจะพบว่ามันช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้จริงๆครับอย่างที่2ครับพอร์ต USB Type C ครับให้มาแล้วเรียบร้อยครับสำหรับคนที่ต้องใช้รถในการใช้งานครับอยู่ด้านขวานั่นเองครับผมจะมีพอร์ต USB Type C มาครับรองรับการใช้งานของ user นะครับแล้วก็ยังมีตัวรุ่นที่เป็น smart key ด้วยฮะนี่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของ All New Wave 125 ปี 2025 ครับระบบกุญแจเป็นกุญแจ smart key ครับก็ control การสั่งงานได้ต่างได้ครบกัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกุญแจรีโมทครับที่ใช้งานง่ายในสไตล์ Honda ครับด้านซ้ายก็มีช่องใส่ของนะครับใส่ของได้ประมาณหนึ่งนั่นเอง ตัวใต้เบาะของเวฟนะครับก็เป็นจุดเด่นก็คือ 17 ลิตรครับก็จุได้เยอะทีเดียวครับ เครื่องยนต์ก็ยังเป็น 125 ซีซีครับที่ให้ความประหยัดถึง 71 กิโลเมตรกว่าๆครับผมโหประหยัดมากๆครับทุกคนสังเกตว่าเวฟใหม่ครับเขาออกแบบดีไซน์มาเนี่ยมีสีสันใหม่นะครับมีด้วยกัน4สีครับก็คือสีน้ำตาลนะครับสีน้ำเงินสีขาวและก็สีดำครับแล้วก็จะมีการทำ match กับวงล้อที่เป็นล้อแม็กสีทองครับส่วนหน้าจอครับก็หน้าจอก็จะเป็นตัวหน้าจอที่เป็น mix ระหว่าง เข็มกับตัวดิจิตอลนั่นเองครับเดี๋ยวเปิดให้ดูครับนี่ฮะ หน้าจอดีไซน์สวยงามมากครับไฟหน้าไฟท้ายครับก็เป็นไฟแบบ LED นะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดนะครับสำหรับราคาของ All New Wave 125 ครับ ก็เริ่มต้นที่ 57,200 บาทครับนะในรุ่นล้อซี่ลวดนะครับแล้วก็สำหรับรุ่นล้อแม็กนั้นก็อยู่ที่ 59,400 บาท ส่วนรุ่นล้อแม็ก smart key ครับอยู่ที่ 60,800 บาท แล้วก็ยังมีรุ่นพิเศษครับเดี๋ยวพาไปดูครับอยู่ตรงนี้ครับผมสำหรับคันนี้ฮะก็เป็น All New Wave 125 รุ่นพิเศษครับเป็น Special Edition Pro Fender ครับรุ่นนี้มาในสีขาวครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ 66,200 บาทครับผมสังเกตว่าโช้คหลังนะครับจะเป็น Profender สปริงแดงมาแล้วก็จะมีลายกราฟิกของ Profender อยู่ที่ body ด้วยครับสวยงามนะครับแล้วก็โลโก้ของเวฟ125 ที่เป็นสีทองและก็ 125 จะเป็นสีแดงนะครับลิงก์ไปกับตัวสีสันของโช้ค Profender นั่นเองครับสำหรับ All New Wave 125 ใหม่ปี 2025 ครับก็ตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้ครับที่ร้านผู้จำหน่าย Honda ทั่วประเทศครับผมทุกรุ่นทุกสีและก็ทุก special นะครับวันนี้บอกเลยว่าเป็นความคุ้มค่าของมอเตอร์ไซค์ที่เรียกว่าขายดีที่สุด 28 ปีที่เวฟอยู่ในตลาดประเทศไทยก็ยอดขายเนี่ยทะลุไป 19.3 ล้านคันครับแน่นอนฮะสิ่งนี้พิสูจน์แน่นอนว่าเวฟนั้นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่คู่กับคนไทย และก็ยังเป็นตัวบัคครับที่ไปได้ทุกดอยลุยได้ทุกที่จริงๆครับผมเอาละเร็วๆนี้เราก็จะมีการนำเวฟ125 ใหม่นะครับรุ่นนี้เลยนะฮะปี 2025 นำไปทดสอบแบบ full review ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าขี่จริงแล้วจะวิ่งเท่าไหร่สมรรถนะเรื่องของอัตราที่พึงเชื้อเพลิงจะได้แค่ไหนครับเดี๋ยวนี้จัดให้ฮะเจอกันนะผมแล้วเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ